Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันเลยครับ อัปเดตหนังใหม่เข้าฉายในสัปดาห์นี้นะครับ เตรียมตัวพบกับ Decibel ลั่นระเบิดเมือง ภาพยนตร์เกาหลีที่มีแฟนๆ รอชมอยู่เพียบเลยครับ เพราะว่าได้รวมเอาพระเอกชื่อดัง สาม รุ่นมารวมไว้ในเรื่องเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคิมแดวอนจากซีรีส์ Doctors Love Story in Harvard และอีจงซอกจากซีรีส์ W และ Big Mouth รวมถึงไอดอลแห่งยุคนะครับ อย่างชาอึนอู ศิลปินชื่อดังจากวง Astro และซีรีส์ My ไอ ดี is Gangnam Beauty True Beauty อีกด้วยครับ
다음 타겟 아시아드 주경장 에스엘 십일 번.
당신 누구야?
예, 소음에 반응하는 소리폭탄입니다. 백 Decibel 넘으면 터집니다.
지금 폭탄 어쩌고 했는데 경기 지연시켜봐요.
Decibel ลั่นระเบิดเมืองนะครับ เป็นหนังแอคชั่นระทึกขวัญที่พูดถึงเรื่องราวของแผนการโจมตีครั้งสำคัญ เมื่อเป้าหมายหลักในครั้งนี้เกิดขึ้นครับ หลังจากที่อดีตผู้บัญชาการทหารเรือได้รับสายขู่ปริศนาจากผู้ก่อการร้ายที่ต้องการยึดเมือง และเดิมพันสำคัญคือระเบิดที่ถูกตั้งด้วยเสียง ซึ่งเมื่อไหร่ที่เสียงดังถึง หนึ่งร้อย Decibel ทุกสิ่งจะต้องถูกทำลายครับ เตรียมลุ้นไปด้วยกันกับปฏิบัติการหยุด Decibel ที่เดิมพันด้วยชีวิตคนนับหมื่นในโรงภาพยนตร์สัปดาห์นี้เลยครับ
어디를 터뜨릴까요?
เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.